สวัสดีครับผมโอมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับรถเวฟนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งสองห้านะครับ ปาวานใช่ไหม อ่า ลูกห้าหกนะครับ ชักสามนะครับ ใส่กล่อง API นะครับ เวอร์ชันเดี๋ยวนะมันอยู่ในเบาะ แปดจุดเก้า นะครับ Standalone นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ว่ารถรอบรถจะเป็นยังไงนะครับ นี่เพิ่งจูนเสร็จนะครับสั่นอันนี้ลองใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ อาจจะไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวจิ้มก่อน อ่า ลองดูซิรอบจะเป็นยังไง มาฟังเสียงท่อนะครับ เสียงแคมโคตรดังเลย นี่ครับจัดให้แล้วนะครับ ปกติ ให้ดูแต่รถ เอ็ม นะครับ รถเวฟ ดีมซูเปอร์คัพผมก็จูนนะครับ ฟังรอบเครื่องนะ รอบไม่ตัดนะครับ ดูรอบรถนะครับ ที่รื้อรถเพราะว่า เขาใส่ลิ้นมานะครับ แล้วลิ้นมันเซ็นเซอร์มันไม่ตรงกับที่ผมจะจูนนะครับ ผมต้องมาตั้งทำใหม่ให้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ